ตอนนี้เรานาเจอแต่ Genshin Impact อีกท่านนะครับ ตอนนี้ อ่า จินยูจินจะอยู่แถวนี้นี่เองแหละโอ้ยไม่รู้ได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวต่อทำกิจกรรมต่างๆต่อเดี๋ยวขอไปเล่นไอ้นี่ต่อแล้วกันนะ ดูสิเราจะเล่นฮอปหรือเปล่าเนี่ย ดูจากตัวเลขตกล็อตในฮ่าฮาจะอีกนานแน่ๆเลยเนี่ย หาหอนต่อนะ โอ้ตะเรียนได้เนี่ย เจ็บได้แล้วทำไมมันโดนง่ายอะตอนเนี่ย ไม่โดนเลย หินเยอะแยะเลย ตอนอินทีถ่ายทดวันสอนทำใช้งานได้ทุกวัน เตือนหอยอีกทีนี่เนี่ย แต่นี้ฮาทำหลายวันแน่ๆเลยเนี่ย อืมเต็บโลบต่อตันนะ อาหารเออแท้ให้ตาโฮมใจ อะไรเนื่องในแดนตินดันหลายเหิน อร่อยจนลอยนะนั่นนะ ผมเล่าให้อีกนานแต่ที่เราจะ ตกสู่ท้องทะเลหอมตัน นั่นจะได้จริงๆเนี่ย ถ้าต้องเล่นหลายวันแน่ๆเลยเนี่ย ทำถอยฮอปสอนพาณิชย์อืม เออออกข้าเล่อีกทีแต่โซนเล่โฮได้ไหมไม่ได้ เหลืออีกสามท่าอะไรอ่ะ แชร์คาริเตอร์ตัวนานเท่าจริงเนี่ยเดี๋ยวเจอท่าสิแตะบัวแล้วตอน เดี๋ยวให้แชร์ที่หลังแล้วกันนะ เอาแค่นี้ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเจอธาตุไม่ค่อยดี เอาให้เลยอีกทีแล้วกันนะ หาขอให้เจอนะตอนนี้ โอ้สมบัตินั้นเจอยากแล้วเจอนันนี่อะไรนันเตะตาได้หมดเลย ตานั่นพรอยู่อันตรายทนแล้วใจเอ้าจะได้ตาอย่างเดียวเซนเดินได้เลยเนี่ย เอาอีกทีนะนะฮาเซน สมบัติเทพตอนนี้ เย้ ดื่นนานจังเลย ค่อยๆเดินนะฮาเจนตอนเนี้ย นางค่อนข้างจะยากหน่อยนะ ตาเตะตาได้หมดใช้เวลาดึงต้องใช้เวลา คูดาวนานอีก อะไรตอนนี้เนื้อดินไรตานี่แต่ พระเจ้าช่วยหอนเตี้ยเนี่ย งานเข้าแล้วได้หินอย่างเดียวอ่ะ อันนี้น่าจะได้อยู่ ส่วนท้ายหน่อย ไม่ทันแล้วว้าย อืมได้ห้าร้อยห้าสิบเอ็นไม่พอเว้ย ถ้าหานจะเล่นยากเหลือเกินนะ เออ ผมเข้าใจแล้ว ไม่มีฉากคุยเลยตอนนี้เนื้อจะมีฉากคุยใช่ จอลลี่เฮ้ยฉันได้ไหนฉันคุยไม่ได้ฉันขยับตาเฉยๆตอนนี้นะ นั่นเล่นนอกรอบจะได้นะ เดี๋ยวได้จะเตือบหนึ่งพันหนึ่งล้านต่อค่อยมาเปิดเผยทีเดียว ในอีกจัดพันหนึ่งแล้วกันนะตอนนี้ยังเปิดเผยทั้งหมดไม่ได้นะ อย่างนั้นนี่ต่านะ อืม ตอนแรกนั้นตัวนี้ฉาดคุยเหมือนตอนที่เรา ล่อนเรืออะไรแดดเนี่ยหรือน่าจะติดตามเต่าๆที่เคยไตตับ ชายตับจอนลี่ตอนนี้ฉาดคุยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ต่อเลยที่ได้ แต่ตอนนี้ไม่หนีนะ เออติดเสียงไตนี่นานะนั่นเดี๋ยวจะทำเนื้ออันนั้นต่อแล้วกันนะ ไม่ใช่เนื้อเรื่องดิติดตามล่อนเรือนั่นแหละ นะคุยหน่อยแล้วกันนะ
警察層であなたにお会いできるなんて思いもしませんでした。
ทาเซนในคิดเลยล่ะเจอเธอที่นี่นะ ตอนแรกทำไมได้เจอเธอในเมืองเลย
気にかけていただきありがとうございます。
ขอบคุณนะที่เต้นเหินเนี่ย ขอบคุณนะที่เต้นเหิน
近頃はジャクシン先輩のお誘いで警察層で講演していました。お年寄りやお子さんに聞かせていますが、皆さんとても楽しんでくださって、私もとても誇らしかったです。
และด้านตอนฉันรับเชิญแต่รุ่นพี่ ให้นำแสดงที่แห่งนี้ ถึงแน่ได้แต่ตาแล้วให้เด็ดแต่คนแต่สั้น แต่คนต้องมีความสุขจะได้สั้น ใจต้องภูมิใจหน้าเช่นกันรุ่นพี่นั้นเลย
弱心おばあ様は若い頃役者だったのです。今でもとても輝いています。
ตอนที่คุณยายสาวๆเนี่ยเธอได้นักแสดงเหมือนกัน พอได้เจอคุณยายในคนละเนี้ย เธอยังมีความสลันเหมือนเดิมเลย
舞台に立っている時、私ども役者は常に気を張っていないといけません。ですが、今は舞台から離れ、少し肩の力を抜くことができる時間です。
เธอติดตามแสดงตั้งแต่แดดนี้แหละ ขนาดอยู่บนเวทีตอนรักษาท่าและอะไรตอนเนี้ยอยู่นอกเวทีต้องสามารถผ่อนไทยได้ด้าน
ちょうどいい茶葉を持っているのです。お行きになる前にご一緒にお茶をいかがですか？
ฉันที่ทนชาชั้นเยี่ยมเจ็ดพอดี เธอทีมซัดแต้ต่อนไตไหนได้
ここから消灯を見るのもまた趣がありますね。もしよろしければゆっくりお話をいたしましょう。
ตาดูโฮนเซียวในหนูด้านเนี่ยตอนนี้เอกลักษณ์เหมือนกัน ถ้าเธอได้ดันเตี่ยต้า ฉันค่อยๆเล่าให้ฟัง
警察層であなたに気にかけていただき
ขอเธอได้เรียนเถิดนะ
ありがとう。近頃はジャクシン先輩の弱心おばあ舞台に立っている。ちょうど
อันนี้จะเหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวเราจะนำรวบรวมคำพูดของตัวละครที่อยู่ใน
いいここから消灯を見るのもまた趣。
เนื้อเรื่องแดดเนี่ย คุยแต่ด้านส่วนท้ายดันเช่นให้ตอนนี้แน่ๆเลย และอาจจะหา เอ พี จี คุยสักคนสองสามคนที่อาจจะมี คำพูดที่สื่อถึงเทศกาลโฮมใจในตอนนี้นะ นั่นดูด้านนิ้วเหรอเทนิ้วเหรอ เราได้เทศกาลโฮมใจอ่ะ ถือถือได้นะเพราะคนในเนี้ยตาตื่นใจเลยเช่นตัวอย่างเพิ่มสีสันไหนๆให้หูท่าหูแต่ได้เด็ดๆเลยเธอยูจินทำการแสดงที่แห่งนี้นะ นิ้วของยูจินเนี่ยนี่เขียนแท้ และจึงทำเนียนของหนดนิ้วหลิวเย่เท่านั้น แต่เอาเรื่องราวแต่ไหนนะด้วย รู้สึกได้เห็นความรู้สึกแต่ไหน หัวทานได้จานเลยนะ โอเค นะไปเล่นตรงเนื้ออันนั้นต่อดีต่าครับนั่นคือเนื้อเรื่อง ไม่ใช่เนื้อเรื่องเลย ติดตามไม่โหดนั้นนั่นแหละ เออไอโฮมไซดอกไม้ไซที่เตี่ยทำแต่เธอทำนอกรอบดีต่ายี่ไอเงานี่เงานี่โหโค่นโค่นญาตินันลายหอนจิน อ๋อแล้วสู้แต่ไอ้เจ้าเจ้าเจ้า เนี่ยของโอแซลด้วยนี่นานี่ ในเรียนในค่อยโหแล้วตอนเนี้ย นำทานหน่อยละกันนะตอนหาเรื่อยตามเธอนั่นแหละ นี่เรืออยู่ใต้ใต้ใต้แถวนั้นเลยละกันนะ ทีมที่จะใช้คือทีมที่อยู่แถวนี้แหละ ถึงใช้ต่อโซ่โซ่จอดในห้อยนานเท่าไหร่เลยนะ
よっ。
เพื่อตามทีที่รวดเร็วเราจะเล่นแต่ดับเล่นแต่ด้าจับเต็มเลยไอ้ตันนะ เดี๋ยวเล่นถ้าเล่นเนื้อเรื่องก็จะ แต่เนื้อเรื่องเราต้องไม่ไม่ได้เอาของเลยนี่นานี่ แต่ผมเสือชาต่อสู้ให้หอนแถมนั่นแหละ ในยาเท่าไหร่แล้ว ศัตรูต้องไม่โหดด้วย นาส่งท้ายเลยดีจ่าสุดท้ายที่เขาได้อะไรตอนนี้เห็นนี่อะไรเลยนะอะไรอ่ะ สิ่งที่แตกต่างก็คือจินนี่เหรอ ต้องตดตุ่มนี้ตอนเหรอถึงจะโจ้ได้เนี่ย อืม เฮ้ยนายย้อยทำได้แล้วนะ นายย้อยแฮมเลยเนี่ย ได้แล้วอ๋อ เตะซัดนัดดาวตก
飛雲機。
เดี๋ยวพ่อแต่แฮนเนื้อคอแล้ว แพ้เลยแจ๊เร็ว
せ
ต้องรับเลยจ้ะชิ้นลมพัน
我が剣よ。
พลันสายซาร้อนพัน
命に応えよ。はあ、
ลมสถานแจ้
風神。
เอาแย่ตัวนี้ ต้องใช้ ลดหน่อยแล้วนั้นในตายเฮ แต่จัดดัดดาวตกสุดจะใช้ เออ เล่นตีแล้วสิตอนเนี้ย ของเราตอนต้นไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ของแถมอ่ะนั่นไม่ได้อ่ะนั่น
消えるんだ。
ตาใจนี่ครบหรอ
行け。
ดาบสายฟ้า โหแต่โหด้านหน้าเลยเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวซัดดัดดาวตก
逃がさない。瞬く間に。
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ในสดสิ นั่นเนี่ยน่าจะอึดไม่ยอมสบสักทีตอนนี้
風神、育力増進。
เดซัดดัดดาวตกอีกแล้วโอ้ย ตกทั้งชาติเลยตอนนี้ไป
風と共に去れ。
เอาตะทัดใส่รถควันเตะของนั่นด้วย เตะซัด ดัดดาวตก
陣営のごとく。
ลันดาบสายฟ้า โอ้พระเจ้าเอื้อ สุดท้ายนี้อาจต้องเอาเลนตีเลยสิเจอจุดนี้เข้าใจนี่
ウォーミングアップしよっか。
ใช้เวลาอาจจะนานเกินไป มันจะเล่นซ้ำได้ อืม นั่นเหรอใจได้นี่แค่นี้สินะโอเค ใจได้ตอนสุดท้ายนี้ก็นี่แค่นี้สินะ อ่ะอีกสักรอบเลยนะตอนนี้
これじゃ面白くないよ。
ไอ้ใช่ได้เอาตายใช่ได้เนี่ยโอ้โหยังไม่ทันใดเลยเลนติ
消えるんだ。
อันหนาเลยเลนติ
ふう。
ต้องสะสมใหม่
行け。足元に気をつけて。
สู้แต่อะไรวะดูว่านสาวเติน
瞬く間に。風だ。
อารันเห็นสายลำเตะจัด ตัดดาวตก อ๋อดอกไม้ตีนไต
風と共に去れ。
ลมจะหาเต้น
はっほっ、健康よ、世の乱れを切り尽くせ。ふう、逃げようなんて思わないでよね。
ลมจะหาเต้น ช่วยด้วยอ้อ
風神、一緒に遊ぼうよ。
โอ้ยแย่แล้ว
陣営のごとく。え
ไอตัวที่เป็นแดด้าเป็นตาทัดอ่ะ
我が剣よ、影に従え。消えるんだ。
เหลือตัวไหนอะตอนเนี้ย เรารีบร้อนเลยนะได้แล้วนี่เนี่ย
足元に気をつけて。
เอาเหลือตัวนี้ได้ไหนเนี่ย
風だ。
แล้วแต่
えま、
แย่แล้ว แล้วไอ้ตาฮัทอยู่ไหนอ่ะหายหมดเหรอ
逃がさない。はあ、
ตายแย่แล้วเหรอ
お、一緒に遊ぼう。
ในหน้าฐานแล้วนะแต่เนี่ย
風神。なんだこれは。
มีเสียงด้วยเหรอ
やばい。
เดี๋ยวซัด นัดดาวตก
陣営のごとく。えやばいやばい。はっ、逃げようなんて思わないからね。
แต่เนื้อเห็นสายดำ
消えるんだ。行け。え
ต้นรับไต ทหารในหอมในหอบตาลตำหนดที่เขาต้องการสิ อืมนี่คือหกสิบวิเนี่ย หน้าตาตาสิบวิ นอนรอบได้นะ อันนี้ต้นไตโอ้โห ในรายยังได้อยู่เพราะล่านั้น เอาละสุดท้ายนี้ต้องเลยลุยแล้ว เราตอนนี้ต้องมีคนเพิ่มชีวิตหน่อย พอเราต่อสู้กับบอสมาหาบอส นานานาจารย์ต้องลุยแล้วตอนนี้
メモ持ってる。
เออแต่อาทิตย์ของนานาจารย์นั้นโหดไปหน่อย ความโหดของนานาจารย์ในทันนี้เราเอาต้นต้นตาล ย่านอื่น อ่าลดหน่อย นี่นั่นเดี๋ยวนันจะเทพเตือน สุดด้านในโหในเรื่องเลยนี่นานี่ นะ ลุยกันหน่อยดิจ่านะ อ้าวอยู่ไหนอ่ะ อยู่ตอนนั้นในโตอ่าตอนนั้นแทน
剣よ、影に従え。瞬く間に。
พลันดาบสายฟ้า
せいせいるてん。
ใช้ดาบไปใช้ดาบนี้อยู่เลยแน่ เดี๋ยวซัด ดัดดาวตกลมได้หาจะจัน
行け。え
นี่โถแค่โหเดียวเลยนี่นานี่ ไม่มีเนื้อเรื่องนี่นานะตอนแรกน่าจะมีเนื้อเรื่อง แต่ถ้าติดตามแบบนี้ อืมไม่ให้เจอเนื้อเรื่องแน่ๆเลยเว้ย
諸行無常。
เลยโหนะแค่นี้แหละ
陣営のごとく。
โอ้ยนาหลายตัวตอนเนี้ย ตอนรับไป เริ่มจะหาจ้า เอาตัวอื่นต่ออืมทำยังไงดีตอนนี้ โอ้เล่นยับได้ด้วยเหรอ เอาแล้วต่อแล้วได้แล้วนี่นานี่เออจำไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้รีบตายต่อแล้วตอนนี้ มันนั่นไล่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 ตัวถาโอ้นั่นไง นี่เตี๋ยวเต็มว้า
ま瞬く間に
โอ้เงี้ย
逃がさない。
อารันดาบสายฟ้า มาใส่ต่อย เดี๋ยวจัด ดัดดาวตบ
風と共に去れ。
เฮ้ยเริ่มจะหาเต้นแต่ตอนไหนเอ้ยหาเต้นโหลมนี่ยินเด๋ออยู่ มานี่ต่อของตู่สยานเลยชิวๆนิดหน่อย
生成いるて。
อยู่ไหนตอนเนี้ย โอ้นานนี้เลยตอนนี้ ถ้าในดาวคอต่อคุยผู้คนส่งท้ายเอาตันนะ น่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวจะสู้ตอนนานนิดนึง ตอนนี้ชีวิตในรถแล้วไม่แจ่มใสแล้ว สู้สองโหที่เหลือต่อเลยตันนะ เดี๋ยวรอนาหาเราตอน เย้ เริ่มจะหาเต้น ดาบเที่ยวสายฟ้า
え我が剣よ。
ดาบสายฟ้า เดชัดดัดดาวตก ไหนดูสิ ตั้นต่อตอน สู่โจมเยอะอยู่
ほ、へい。戦法開け、権限せよ。
ออร่าเอสดิชั่น
や、よ。
เย้ ตอนแล้วไป
やはっ。
เฮ้ยเย้ เฮ้ โอ้พระเจ้าช่วยด้วย เอ๊ะนี่นั่น
はっ。
เดี๋ยวให้ทำแล้วแน่
瞬く間に。
戻れ。は。
หายซะ
うん。
เหลือหัวเดียวแล้วตอนนี้อีกไม่นานตอนตอนไทยแท้ตบน้ำภายในอีกรอบแน่ๆเลยนะ ไอ้ต้นส่วนอื่นต้องสนใจ นั่นไม่มีชี้ให้เราตีแล้ว อ๋ออยู่ไหนตอนเนี้ยอีกหัวที่ยังแจ่มใสอยู่หัวเดียวแหละหัวเดียวเท่านั้นแหละ นั่นน่าจะ อืม หายนานเลย อยู่เนี่ย อ๋อตัวนี้ดิแจ่มใสอ่ะโหเรานอนได้ไหนนั่นเป็นตัวโหแจ่มใสได้ไหนวะ
瞬く間に。
หายจ้า
はあ。
หนีไต่แล้ว
もっと。
ไอ้แจ่มใสนะนี่ไอ้ที่แจ่มใสอยู่หัวแจ่มใสอ่ะ เตะจัดดัดดาวตบ หายจ้า ลำดาบสายฟ้า อีกเดี๋ยวต้องแพ้แล้ว ไม่ใช่อันนี้ อีกนิดหน่อยจะแพ้แล้ว ดาบสายฟ้า
这担负难双，痴人痴缘恨迷狂，只因那些山积福冰火呀，若非经过大见人间命丧。翻缘茫茫仙缘头，天伦三曲江扶摇。诸司不绝兰河桥，须弥红巾腰。何归不见杏花表？诸司望见魂翻飘。因果红尘渺渺烟消。神女劈观到这里本该接近尾声，但今日我再添一笔，唱与诸位听。曲高为敌人不识，自有知音和情词。红英烈女见流星，知不愁心爱情。彼时鹤归，茫茫天地无依靠，孤身离去。今日再会，新朋旧友坐满堂，共聚此时。